โอ้วันนี้เปามาช้อปปิ้งครับ โอ้ของเล่นเพียบเลย ห้ามจับนะ ถ้ายังไม่จ่ายเงินห้ามจับของเขานะ อย่าจับแรง อย่า อย่า ไป เดินไป โอ้ลูกบอลนะเปานู่นลูกบอลนะ นู่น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  อืม โอ้ อันนั้นตะก็นี่ลูกบอลกี่บาทเนี่ยเปาสามร้อยห้าสิบ ลูกบอลทองอันนั้น โอ้ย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 ไหลแล้วลูกบอลไหลเก็บไว้เก็บไว้เขาเหมือนเดิม เก็บไว้เหมือนเดิมนะเขาว่านะ อืมไหลมาจากตรงไหน อืมวางไว้นั่นแหละปะ อู้อะไรนะเต็มเลย
มีหลายร้านอ่ะมันมีแต่ไอ้นี่เป็นขวดอ่ะ เราอยากจะเรามีขวดอยู่แล้วเราจะซื้อแบบเป็นถุงไปเติมเอา
อืม
ช้อปปิ้งเหรออาริโอเหรอ
อืม ตรงตรงไปตรงไป อืม อือ <laughs> หน้าคนน่ากลัวจังวะ ถ้าพ่อใส่เป็นไงเปาเออ เปาใส่ดิเปาใส่ดิ น่า ไปไป เจอของถูกใจยังครับ แถวนี้ไม่มีของเล่นนะ อะไรหาอะไรครับ หาอะไร อืม ไปเดินไปเดินไปนี่ของคนใหญ่ใส่ไม่ได้หรอกนู่นเดินไปข้างหน้าสิ มีไหมมีคู่ไหนถูกใจป่ะ
ไม่เจอตรงนั้นอ่ะจำไม่ได้เลย
ทางต่างระดับนะอืมไม่ไปทางนั้นอ่ะ มันเป็นอุปกรณ์ทำครัว ซองโซโดกุ